<laughs> อยากเล่นกับเขา เขาเล่นกันสองคนอยากเล่นกับเขา เบาๆไผ่เงินมาเบาลูกทำไผ่ทองมาเบา เล่นหางก็ยังดี เล่นหาง เอ้าเอ้ามาโดนวิเศษลูกวิเศษหลับวิเศษหลับนี่วิเศษหลับ อืมไปทางนั้นลูกไปเล่นทางนั้นกันนะ วันวันหนึ่งก็เล่นแต่กันหยอกแต่กัน กินข้าวเสร็จแล้วก็หยอกกันเล่นกัน ไม่มีอะไรมาก <laughs> เออไผ่เงินสู้ไผ่ทองไม่ได้เหรอลูกฮะ ฮะสู้ไผ่ทองอ้าวมีการเอาขายัน <laughs> ไผ่ทองไผ่ ไผ่ทองเอาขายันหน้าไผ่เงิน <laughs> เอ็นดู เอ้ยดูดูดูเมื่อกี้เอาขายันหน้าไผ่เงินโถ เออเบาเบา เอาเขาหยอกกันนะคะเขาเล่นกันนะคนโน้นไม่มีเพื่อนเล่นคนโน้นไม่มีเพื่อนเล่นพยายามหยอกพยายามล่อเขาล่อเขาไปเล่นกับตัวเองเอ้ย นี่เพื่อนเล่นเหรอ ฮะเอ้ามาเล่นใกล้วิเศษมาเล่นใกล้วิเศษ เอ้า มาเล่นใกล้วิเศษเหรอลูก อืม อืม อึ๊บเออ ไอ้ทีดิทีดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาหามาหาเขาแล้วมาหาเขาแล้ว มาหาขวัญใจแล้วไผ่ทองอ่ะ ขวัญใจเล่นขาแม่ ขวัญใจเล่นขาแม่ <laughs> เอ้า เขาเล่นกันเหมือนกับแมวที่ไม่มีปัญหาเรื่องตาเลยนะคะ เขาเล่นกันเขาเขาจำได้ว่าห้องนี้มีตรงไหนบ้างห้องนี้มียังไงบ้างเขาจำได้นะคะ ถ้าห้องใหม่เสร็จนี่ก็คงไปปรับตัวใหม่ที่ห้องใหม่นะคะ ก็คงจะไปปรับตัว ไปดูเอ่ออยู่ที่ห้องใหม่เนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวใหม่เอาไปทางโน้นลูกไป เขารู้เลยนะว่าตรงไหนมีอะไรนะคะเขารู้หมดเลย เขาฉลาดมากๆเลย ห้องใหม่ก็ไม่กว้างเท่านี้เขาก็คงจะ จำได้ง่ายกว่าอยู่นะคะได้ง่าย ไปละไปละเจ้าขวัญใจไปละเล่นกับเขามั่งละ <laughs> อยากมีเพื่อนเล่นไงอยากเล่นกับเขา เห็นเขาเล่นกันขวัญใจตาดีไงสองไผ่ตาบอด ทีนี้ขวัญใจเขาก็มองเห็นไงว่าเขาเล่นกัน อืม รู้อีกนะว่าเขาอยู่ทางนี้ <laughs> ไผ่เงิน ไผ่เงินเก่งมากนะนี่ทำไมเขารู้ว่าหางไผ่เงินอยู่ตรงนั้นน่ะ แปลกมากเลยนะ ขอให้น้องหายนะคะ แต่หมอเขาก็พูดทั้งสองโรงพยาบาลเลยนะ ว่าตาบอดแต่ทำไมเขารู้ว่าหางของ เอ่อ ไผ่เงินกระดิกอยู่ทำไมเขารู้ว่าอยู่ตรงไหน แม่เกียงสงสัยมากเลยนะ อืมสงสัยมากเลย ว่าเขารู้ได้ยังไง เขาเล่นกันนั่นน่ะเขาเล่นกันเอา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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ นี่ก็หลับแม่จะเสียงดังก็เสียงดังไปเถอะจะหลับ ไม่อยากเสียงดังก็เสียงดังไปเอ้าน้องชน น้องชน ถ้าแม่อยู่ใกล้เขาจะหลับถ้าแม่ไปทำงานเดินไปทำงานอย่างอื่นนี่เขาไม่หลับนะคะ อ่ะไผ่เงินไปไหนไผ่เงินอ่ะไผ่เงินไปไหน เดินละเดินละ เดินหาของกินละ อาหารเปียก เขารู้ว่าอยู่ตรงนี้ไง เอาความจำ อืมเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำก็ต้องเข้าพร้อมกัน ดูเขาเล่นของเล่นกันนะคะ ตอนแรกเนี่ยขวัญใจเนี่ยเป็นคนจับไอ้ไม้สีเหลืองเหลืองไว้นะคะ แล้วไผ่ไผ่ทองเนี่ยเป็นคนเล่นนะคะ ตอนแรกเขาทำกันแบบนั้น แม่เกียงก็นั่งมองสักพักหนึ่ง พอมาหยิบโทรศัพท์มาถ่ายให้หน่อย เปลี่ยนกันละ <laughs> กลายเป็นขวัญใจเอามาเล่นซะแล้วนะคะ ตอนแรกดูน่ารักมากเลย เล่นกันอะ คนหนึ่งจับคนหนึ่งเล่นนะคะ เขาก็ถึงเขาจะตาบอดเนาะ แต่เขาก็เล่นด้วยกันได้ดีนะคะ ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คนหนึ่งจับคนหนึ่งเล่นเนี่ยเขาก็รู้มาก แต่ดูแล้วเหมือนเหมือนไผ่ทองอ่ะ เหมือนเขาจะมองเห็นนะ แม่เกียงสังเกตดูนะ เขาจะรับรู้เขาจะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะคะ เหมือนเขามองเห็นเห็นไหม เขามองเขามองขวัญใจเล่นนะคะ แล้วก็มาวิ่งเล่นกันสองคนพี่น้องนะเห็นไหม มาวิ่งเล่นกันนะคะ เนี่ย เล่นกันแบบ เขาเหมือนเหมือนแมวตาดีอะเล่นกันอะ เนี่ยเหมือนแมวตาดีเลยนะคะ เล่นกันหยอกกันเนี่ย ก็เผื่อปาฏิหาริย์มีจริงนะคะ เผื่อเขามองเห็นกันนะคะ เบาลูกเบาๆไผ่เงินเนาะเบาลูก อืมคนนึงอยู่ฝั่งนี้คนนึงอยู่ฝั่งโน้นอ่ะเล่นกันเล่นกันอืม สารพัดจะเล่นนะเขาสองคนเนี่ยฮะ ไผ่เงิน ขวัญใจ เล่นอะไรกันนะลูกฮะ อยู่คนละฝั่งกัน แมวน้อยเนาะก็มีแค่นี้แหละมีตื่นขึ้นมาก็มาเล่น เล่นแล้วก็กินกินแล้วก็นอนมีอยู่แค่นี้นะคะ แมวน้อย เวลาว่าเขาเล่นกันเราก็มีความสุข อืม พวกเขาสุขภาพดีแล้วก็มีความสุขนะคะ เล่นกันไปนะลูกเล่นกันไป เสียตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอลูก ตื่นแล้วเหรอครับ อืม นอนต่อไหมอะ นอนต่อไหมนอนต่อไหมลูก เออคนเก่งของแม่ คนเก่งของแม่ครับ นอนซะนะ นอนนะครับลูก เสร็จนอนแล้วครับ